ทองต่างๆเนี่ยมันเป็นสวัสดิการแล้ววันนี้เราก็เลยไม่นับอยู่งานสถานะเราเป็นลูกจ้างความผูกพันในฐานะสัญญาจ้างมันยังเกิดอยู่ถ้ามึงไม่ให้กูฟ้อง มึงเรียกเงินไปเซ็นรับทราบและบอกแล้ววันที่29คือวันรับทองใช่ไหมครับรับทองยังไง มึงมีสิทธิ์คิดจะไม่ให้เป็นเรื่องของมึง แต่กูจะฟ้องมึงที่ศาลเหมือนกัน มึงไม่ไปแจ้งแรงงานไม่ไปกระทรวงเพราะมันเสียเวลาฟ้องศาลเลยดีกว่าเอาติดคุกดีกว่า ไม่ได้ไปให้ขังหมาใช่ไหมพี่น้อง มันขังให้คนที่ทำผิดระเบียบเงื่อนไขสภาพการจ้างที่ตกลงไปแล้วนี่แหละ ถ้าไม่งั้นมันเอาทั้งจำทั้งปรับเลยดีไหมพี่น้อง เราจะได้เข็ดวันหลังจะได้ไม่ทำ เรื่องมากๆมันไม่คิดไม่คิดมันคิดเรื่องบ้าๆ ความหวังความรอคอยของพี่น้องที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยพันกว่าชีวิตใช่ไหมครับทั้งที่เป็นและไม่เป็นสมาชิกมึงไม่คิดเลยหรือจะดูแลจิตใจเขาแล้วมีหนำซ้ำไปเหยียบซ้ำโรงงานข้างๆอีก ทุกปีเราเจรจาเสร็จที่นี่ได้อานิสงส์มึงให้คนนี้กูก็ให้ไปเถียงกันเลยวะ แต่พอปีนี้ของเราไม่เสร็จไอ้พวกนี้ก็ไม่กล้าจ่าย มันไม่กล้าจ่ายไอ้โรงงานข้างมันก็นั่งตาเป้าทำไงวะเนี่ย ผมได้รับข้อมูลว่าไอ้น้องๆโรงงานข้างๆมันไม่ด่าแม่นายนะมันเป็นไอ้เจ้าของบริษัทเนี่ย มึงเขียนไม่เสร็จสักทีกูจะได้รู้ว่ากูเท่าไหร่วันนี้20 กว่าแล้ว กูจะวางแผนใช้หนี้ใช้เงินเฉลี่ยจะกินเหล้าหรือไม่กล้ากินเลยตอนเนี้ย ที่โรงงานเราจะไม่พอจ่าย มันสร้างความเดือดร้อนทุกแบบได้ไปหมดแล้วในย่านนี้ ใครตอบผมได้ไหมครับโรงงานข้างนี้รู้แล้วโบนัสจะได้เท่าไหร่ ไม่มีเป็นเพราะไอ้พวกน้องจระเข้นี่ใช่ไหมพี่น้อง คือสร้างปัญหาไปหมด นะครับ อย่างที่บอกนะครับวันที่เราไปขออนุญาตชุมนุมให้ถูกต้องตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาเจ้าหน้าที่เองก็ลังเลไม่เราไม่ว่ากันต่างฝ่ายนะเรายกเลิกเราแคนเซิลไปจริงๆประธานก็โทรถามว่าอาจารย์เอายังไง ผมก็อยู่วันนั้นไกล่เกลี่ยของซันโตที่ระยองอยู่ในโรงงานที่ว่าพอไกล่เกลี่ยจบทางก็ปิดงานเลยนั่นแหละผมก็ประธานจะกลัวอะไรเขาไม่อนุญาตเราก็ชุมนุมดิเขายังตั้งโต๊ะในโรงงานได้ถูกไหม ชุมนุมในโรงงานมึงก็ไม่ให้กูเนี่ยแล้วกูจะไปไหนอ่ะ ที่เดียวที่กูชุมนุมตรงนี้ถูกไหม ถ้าตำรวจบอกไม่อนุญาตคุณจะจับผิดกฎหมายก็ให้แม่จับไป ผมบอกประธานตัดไปเลยไม่ต้องยกเลิกถ้ายกเลิกเดี๋ยวมันหาว่าเราหลอกมันถ้าตำรวจมาจัดการจับคุณพวกเราไปเดี๋ยวผมขอให้ ผมบอกประธานแล้ว ขอให้ขังรวมกันอย่าแยกกรรมการกับสมาชิก เพราะถ้าแยกกันเนี่ยพวกเราอาจจะถูกให้กลับบ้านแต่กรรมการอาจจะอยู่ข้างในไง แต่ถ้ารวมกันปุ๊บยังไงไม่ถูกขังแน่ ถูกต้องครับปรากฏว่ามีพี่น้อง ที่เราออกไปชุมนุมยังทำงานอยู่ซึ่งนายจ้างลักลอบออกเข้ามาทำงานแทนเรามีอยู่ใช่ไหมพี่น้อง แล้วเขาทำงานแบบกดขี่มากใช่ไหมพี่น้อง เราต้องเข้าใจแรงงานทั้งของพี่น้องกันไม่ว่าไทยหรือพม่าเขาก็คือแรงงานต้องการค่าจ้างส่วนกันเหมือนเราแต่วันนี้เขาไม่มีทางเลือกเขาถูกบังคับให้ทำใช่ไหมพี่น้อง แต่การเอามาถูกต้องหรือไม่ต้องไปตามจับไอ้ผู้บริหารใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ให้ท่านไปจับแรงงานที่เป็นพี่น้องเราแต่ไอ้คนที่ทำไม่ถูกต้องใช้สิทธิ์ในการจ้างงานไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันต้องตรวจสอบใช่ไหมพี่น้อง คนเหล่านั้นได้รับใบ work permit หรือเปล่าเข้าเมืองถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องมันต้องจัดการใช่ไหมพี่น้อง คนงานไม่ว่าชาติภาษาใดเราคือคนงานเราต้องรักกันแต่ถ้าคุณเอาเข้ามาแบบหลบๆซ่อนๆไม่ถูกต้องผมว่าเจ้าหน้าที่ควรจะเข้าไปในบ้างนะครับ ไอ้ที่ดูแลความปลอดภัยของเรานี่ก็ต้องขอบคุณนะครับสิ่งที่รับข้อมูลต่างๆบริหารท่านก็ต้องฟังแต่หูท่านมีสองข้างอย่าฟังข้างเดียวนะครับ ถ้าท่านฟังความเรื่องเดียวมันก็เหมือนมีหูไม่เกี่ยวแว่นนะครับ ไม่มีประโยชน์ แล้วเมื่อฟังคนจ้างแล้วฟังทางลูกจ้างเขาบอกแล้วเนี่ยลองเดินย้ำต้นยางขนาดนั้นไม่ผิดกฎหมายไม่ถูกบุกรุกนะครับ แล้วคนมาข้างในเนี่ยมันมาทำงานอะไร นะครับแผ่นดินไทยให้ต่างชาติมาลงทุนเนี่ยและไม่สิทธิคนไทยให้คนไทยดูเหมือนชาติแต่เอาคนต่างชาติมาทำงานแทนเนี่ยมันคืออะไรครับ ถ้าท่านไม่ทำเดี๋ยวท่านจะโดน157ละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ นี่เตือนด้วยความหวังดีนะครับคนรู้จักกันนะ ใช่ไหมครับเราบอกแล้วขบวนการของเราเนี่ยเราโดนลุกโดนกระทำมาตลอดตั้งแต่เริ่มวิชาไม้เรียว คนทำทุกอย่างการที่ไหนถ้ามันมึงจะทำไป29ไม่ได้คุณฟ้องมันแน่นอน เตรียมไว้เลยนะครับคนที่จะได้ทองได้ดีเด่นเตรียมไปศาลพร้อมกัน เดี๋ยวท่านสามารถเหมารถ600เลยดีกว่านะผมก็เป็นคันรถใช่ไหม ที่น่าจะไม่หมดแน่นอน แล้วเราจะไม่ฟ้องรวมกันเราแยกคดี